โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2568 โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 278 หมู่ 2 ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 118 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน บริหารงานโดยนางอำนวยพรสะอิ่งทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ บริหารงานโดยใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา TPT Smart Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA โดยมีการดำเนินการตามมาตรฐานการศึกษา ครบทั้ง 5 องค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ กำหนดนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยระบุประเด็นพิจารณาและเป้าหมายความสำเร็จ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทาย ต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลฐาน ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของมาตรฐาน และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ในแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และประกาศเป็นมาตรฐานการศึกษา และเป้าหมายความสำเร็จของโรงเรียน โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมภารกิจ และความรับผิดชอบ มีแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนัก ให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง โดยใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษา TPT Smart Model โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และพัฒนารูปแบบหรือกระบวนการบริหารการจัดการคุณภาพสถานศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานความคืบหน้าของการดำเนินงาน มีการทบทวนการดำเนินงาน และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือกระบวนการอื่น ๆ ในการปรับปรุงพัฒนางานของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่รูปแบบหรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์มีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีระบบข้อมูลสารสนเทศ ของผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่เกิดจากการวัดและประเมินผล ด้วยการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย น่าเชื่อถือสอดคล้องกับสภาพจริง รายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในภาพรวมและรายมาตรฐาน ทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีเลิศและยอดเยี่ยม ย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมหรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังจะเห็นได้จาก ความสามารถทางวิชาการของนักเรียน ที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ และผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน และผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน และได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทองอีกหลายรายการ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียนวัดเทพพิทักษ์มีภาวะผู้นำทางวิชาการ โดยการสร้างทีมงานคุณภาพ ที่สามารถบริหารจัดการ กระตุ้น หนุนเสริม ให้บุคลากรที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือ และสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเสมาปปส.ผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม โรงเรียนขนาดกลาง การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ประจำปี 2566 โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ปี 2566 ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี 2567 ปีที่ 3 ติดต่อกัน ผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับเขตตรวจราชการประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านการบริหารระดับเขตตรวจราชการที่ 3 ปีพุทธศักราช 2567 รางวัลครูดี สกสค จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี 2567 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลอัญมณีสุพรรณบุรี 2 ประเภทผู้บริหาร ระดับดีเด่นชนะเลิศ ประจำปี 2568 คณะครูโรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ได้รับรางวัลอัญมณีสุพรรณบุรี 2 ประจำปี 2568 ครูผู้สอนดีเด่น ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับดีเยี่ยม และนักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ทั้งหมดนี้เกิดจากการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ ด้วยความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ก่อให้เกิดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งสู่องค์กรคุณภาพ ด้วยระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน